ซึ่งก็ยังคงต้องติดตามตัวเลขอย่างต่อเนื่องครับวันนี้มีการรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนรายจังหวัดดังนี้ครับเดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับวันนี้พบสามร้อยสิบสี่รายส่วน เอ ที เค ครับวันนี้พบ สองร้อยหกพัน สองพันหกร้อยแปดสิบห้า รายยอดรวมนะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนเชียงรายครับผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดคน เอ ที เค ครับอยู่ที่เก้าร้อยหกสิบสาม รายยอดรวมของเชียงรายครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบสี่ คน จังหวัดแพร่ครับวันนี้ยอดการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับอยู่ที่หกสิบแปด ราย เอ ที เค ครับอยู่ที่สองร้อยยี่สิบแปด รายยอดรวมของจังหวัดแพร่ครับอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบหก คน จังหวัดลำพูนครับวันนี้ยอดตรวจของ เอ ที อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับอยู่ที่สิบเอ็ด รายครับส่วน เอ ที เค เนี่ยยังไม่รับรายงานยอดรวมของจังหวัดลำพูนครับอยู่ที่สิบเอ็ด คนครับ
ส่วนที่จังหวัดน่านค่ะ ผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อยู่ที่ หกสิบ ราย ผลตรวจ เอ ที เค อยู่ที่ แปดสิบห้า ราย ยอดรวมที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายค่ะ และที่จังหวัดพะเยานะคะ ผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ราย ผลตรวจ เอ ที เค อยู่ที่ สี่สิบเก้า ราย ยอดรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายค่ะ สำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดลำปางนั้นยังไม่มีรายงานตัวเลขผลตรวจเข้ามาแต่อย่างใดค่ะ
เห็นตัวเลขของจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ยอดรวมทั้งสองอย่างเนี่ยอยู่ที่ สองพัน กว่าเกือบ สามพัน
ค่ะอีกคนเดียวก็สามพัน
นะฮะก็ยัง
แล้วนะ
เออนะฮะก็เนี่ยฮะก็ยังอยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ของเชียงใหม่นะครับก็อย่าปล่อยปละละเลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือการฉีดวัคซีนกระตุ้นต่างๆเนี่ยเราก็ไปเร่งฉีดซะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมถึงการป้องกันตัวเองด้วยนะครับ